สวัสดีค่ะ เราก็ติว NT ภาษาไทยกันในข้อที่ 27 28 นะคะ ใกล้จะจบแล้วนะคะ การติวของเราในชุดปีการศึกษา 2565 เรามาติวกับคุณครูโอ หรือคุณครูอภัยพรศิลาลักษณ์นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ข้อ 27 เป็นตอนที่ 2 เป็นข้อสอบแบบเขียนตอบนะคะ ดูภาพแล้วตอบคำถามข้อ 27 ข้อ 27 ให้นักเรียนเขียนบรรยายภาพโดยเขียนเรียบเรียงเป็นประโยคที่สมบูรณ์ชัดเจนจำนวน 2 ประโยค เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด เราก็ดูภาพก่อน เราไปดูภาพก่อนนะคะ ว่าภาพเกิดขึ้นที่ห้องครัว มีคนอยู่2คนกำลังประกอบอาหารหรือกำลังทำอาหารหรือกำลังปรุงอาหารกันอยู่นั่นเอง คนแรกผมสั้นตัวสูงหุงข้าว คนที่สองตัวเล็กผมยาวหั่นผัก แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องใช้ในการประกอบอาหารอยู่ด้านหลัง เราไปดูสิคะข้อสอบข้อนี้มีคะแนนเต็ม 5 คะแนน เขียนประโยคให้สมบูรณ์ โดยในประโยคต้องมีคำว่าห้องครัว อาหาร ครอบครัว แม่กับลูก หรือพี่กับน้อง หรือเป็นเพื่อน และคำอื่นๆอีกมากมายที่แสดงถึงบุคคลหรือคนนั่นเอง เราลองดูสิคะว่า ตัวอย่างคำตอบเขาให้มาเป็นแนวทาง มีได้ว่าอย่างไร แนวทางแรก หรือตัวอย่างแรก ฉันและแม่ทำอาหารอยู่ในห้องครัวด้วยกันอย่างมีความสุข จบประโยค ต่อไปประโยคตัวอย่างที่สอง แม่หุงข้าวส่วนฉันช่วยหั่นผักเพื่อมาปรุงอาหาร ง่ายนิดเดียวเองนะคะเด็กๆ เราก็ดูภาพ แล้วเราก็ลองเอาคำที่เราหามาด้านบน ห้องครัวอาหารครอบครัวแม่ลูกพี่น้องเพื่อนและบุคคลที่เราจะตั้งหรือเขียนให้มีในภาพนี้ เด็กๆทำมากี่ประโยคคะ2ประโยค ประโยคก็ต้องมีประธานของประโยคใช่ไหมคะ ประธาน ให้เป็นใครดี คุณแม่ก็ได้ กับลูก หรือพี่กับน้อง หรือเพื่อนก็ได้ กริยา กริยาคืออะไร ทำอาหาร หรือ หุงข้าว หรือหั่นผัก ได้ แล้วก็บอกด้วยว่าเหตุการณ์นี้ เขาทำอาหารอยู่ในห้องครัว หรือ เขาช่วยกันปรุงอาหารอยู่นั่นเอง เด็กๆลองคิด ที่ประโยคที่เป็นของตนเองมันที่เกี่ยวกับ ภาพมาให้คุณครู2ประโยคนะคะ เสร็จแล้วไปดูต่อ ข้อ 28 พิจารณาภาพแล้วเขียนคำขวัญ พิจารณาภาพแล้วเขียนคำขวัญเรามาดูข้อคำถามกันดีกว่า จากภาพให้นักเรียนเขียนคำขวัญ เชิญชวนให้อนุรักษ์ทรัพยากร ทางทะเล จำนวนไม่เกิน 16 คำ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด เราย้อนไปดูที่ภาพ ภาพคือชายหาด ชายหาดริมทะเล มีสภาพเป็นไงคะ สกปรก เนื่องจากมีซาก ปลาตาย มีขยะ อันเกิดมาจาก น้ำเสีย ใช่แล้ว น้ำเสียได้ยังไงบ้าง โรงงานอุตสาหกรรม ทิ้งของเสียลงในแม่น้ำทะเล หรือ ที่อยู่อาศัยของประชาชนทั่วไปที่อาศัยอยู่ใกล้ ทะเล ทิ้งของเสียลงไปในทะเล เรา ลองไปดูกันต่อนะคะว่า ข้อ 28 เรามีแนวทางในการทำข้อสอบอย่างไร อันดับแรกเราก็ต้องมาดูคำขวัญก่อน คำขวัญเป็นข้อความที่ใช้คำสั้น กระทัดรัด นิยมใช้คำคล้องจองกัน เพื่อให้จำง่าย มีความหมายที่ดี เราไปดูตัวอย่าง ที่เป็นแนวทางของข้อสอบของเรา ตัวอย่างแรก ก่อนทิ้งคิดสักนิด เพื่อชีวิตสัตว์ทะเล เหตุการณ์มันอยู่ที่ทะเลใช่ไหมคะ เราก็เขียนให้เป็นคำขวัญที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ทะเล เป็นปลาต่างๆ เป็นพืชทะเลต่างๆ แนวทางคำตอบที่2 และคำตอบที่ 3 ทะเลจะสวยช่วยกันรักษา อันนี้พูดภาพรวมๆถึงวิธีการดูแลนั่นเอง ตัวอย่างที่ 3 ทะเลมีน้ำใส ถ้าใส่ใจเก็บขยะ ตัวอย่างสุดท้าย สัตว์ทะเลมีคุณค่ารู้รักษาให้ยั่งยืน ลักษณะคำจะเป็นคำที่คล้องจองกันแล้วก็จำง่าย เราดูสิคะว่า แต่ละแนวทางของคำตอบที่ให้จะไม่เกิน 16 คำ เขากำหนดไว้ว่าไม่ให้เกิน 16 คำ แล้วก็เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด เด็กๆก็สามารถเขียนคำของจองที่เป็นลักษณะเชิญชวนให้เราดูแลรักษาทะเลใช่ไหมคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ เขียนลงไปเลยค่ะ ว่าเราจะใช้คำขวัญคำใด ใช้คำใดมาสร้างเป็นคำขวัญเป็นข้อความเกี่ยวกับภาพนี้ วันนี้การติวก็จบลงด้วยข้อที่ 28 เรายังเหลืออีก 2 ข้อนะคะ เดี๋ยววันเสาร์หน้ามาติวกันต่อค่ะ สวัสดี